พี่โพ
ตุ๊ตุ๊
พี่โพนั่ง
ไปไหนอะลูก มาเนี่ย
ข้าวตูโน
ตุ๊ตุ๊ ตุ๊ตุ๊ ตุ๊นี่มามาเข้ามานี่
อืม
ตุ๊ตุ๊นั่งลงนั่งลง
พี่จีอ่ะงั้นตุ๊ตู ไงคะ
นี่จะไปไหน
ไงคะ พี่ราช พี่โพไม่ทำแบบนั้น พี่โพ พี่โพมานี่เร็วๆ
ตัวนั่งลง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  นั่งลงนั่งลง โต เอาโต เอาโต
เฮ้สวัสดีค่ะ วันนี้พาเด็กๆมาฉีดวัคซีนนะคะนี่
นั่งลงนั่งลง
ตอนนี้กำลังรอคุณหมออยู่ เอ๊ะ พี่ดิฟเข้าไปฉีดแล้ว พี่โพ
โอ้
ดีดี
ไม่เดียวนะ
ดีดี ดีดี พี่ล่าฉีดแล้วไหนคะตู ตุ๊ตูตุ๊ตูมาหวัดดีพี่ๆก่อนเร็วๆข้าวตู
ตุ๊ตุ๊
ข้าวตูมาหวัดดีพี่ๆก่อนเร็วๆ
โต โต
ตู
โต
อันนี้นะคะพี่ล่า อันนี้พี่โพ
โอ้ย ครับน้อง
พี่ดิบกำลังเข้าไปฉีดวัคซีนนะคะ นี่ข้าวตูนั่งลงข้าวตู ยะตูนั่งลงดีๆครับ
นี่มา เนี่ย
นี่นี่พี่โพ พี่โพเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสายมันจะพันลูก สายมันจะพันหนู
ตัวมาตัวมาอยู่นี่มาตัวมานี่มา
<laughs> วันนี้มีสวยจังเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่
เอ๊ะนี่เข้าตูแล้วค่ะ
เอาพอมานี่มา
เฮ้ พี่โพนั่งดีๆสิลูก
พอมานี่มานั่งลงพอนั่งลง
ตอนนี้เด็กๆก็คือ นี่นั่งรออยู่นะคะ เฮ้พี่โพ พี่โพสวัสดีค่ะพี่พี่ก่อนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เฮ้ ตอนนี้ก็กำลังนั่งรอนะคะ เข้าไปทีละตัวอาหาว
ขอไม่หน่อยขอไม่หน่อย ขอไม่หน่อย
แม่แม่ไปซื้อขนมให้เด็กหน่อย
เอามาแล้ว
นี่ค่ะ พี่ดิฟมาแล้ว ไปฉีดมาเรียบร้อย
เอ่อต่อไปอ่ะพี่โพไปพี่โพไป
อ่ะพี่โพไป พี่โพไป ดิฟซี่มาอยู่กับพี่แคมมา ไป พี่โพไปแล้วนะคะ อันนี้คือพิษสุนัขบ้าเข็มสองนะคะ ของข้าวตูจะเป็นพิษสุนัขบ้าเข็มแรก ใครเนี่ย พี่ดิฟนั่งลงดีๆค่ะ พี่ดิฟนั่งลง
รอรอ
นั่งลงคอย เนี่ยทำแบบเข้าตูเนี่ยพี่ดิฟดู พี่ดิฟดูเข้าตู
ดิเบะดิเบะ
ดิบี้นั่งลงคอย
คอย
นั่งลงคอย เออเก่งเก่ง นี่ค่ะ
นะโอ้โหโอ้โห
ข้าวตูยังไม่ได้ไปฉีดนะคะอ่ะเล่นกันมันนะเล่นกันมันอ่ะเล่นกันใหญ่เลย
โอ้โห
รักกันรักกันรักกันสวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้พาเด็กๆมาฉีดวัคซีน ซื้อสติกเกอร์พี่ตูแล้วค่ะ น่ารักมากขอบคุณนะคะ เฮ้
ไหนอะโต้ขอบคุณหน่อยสิ
นี่อันนี้พี่ลาพี่ลาอยู่ไหนพี่ลาอยู่ไหน พี่ลาอยู่นี่อะค่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ย เข้าตูมาโชว์พี่ๆหน่อยสิ ไหนไหนหนู หนูหมอบโชว์ไปไหนกันคะวันนี้พาเด็กๆมาฉีดวัคซีนนะคะ เอ่อพี่ดีพี่ลาพี่โพคือพิษสุนัขบ้าเข็มสองส่วนข้าวตูจะเป็นพิษสุนัขบ้าเข็มแรก ข้าวตู สวัสดีค่ะพี่พี่นี่วันนี้ข้าวตูมาแล้ว
หน้าตาเป็นสิงโต
ครอบครัวน่ารัก happy <laughs> ขอบคุณค่ะ นี่พี่ลาโอ้พี่ลาเก่งพี่ลานั่งรอเก่ง
มาไม่ดี
แม่ไปซื้อขนมให้เด็กหน่อย ไปซื้อตอนนี้เลยอะ ไปสิก็แม่ไม่มีต้องจับหมา พี่ตูตูถามพี่ดิฟว่าฉีดยาเจ็บเปล่า อ่าตูยังไม่ได้เข้าไปเลยแต่ดิฟซี่จะไม่เห็นรู้สึกเลยใช่ไหม
นอน
ดิบี้ ดิบี้รู้สึกไหมลูกไปฉีดมาแล้วเป็นยังไงไหนเล่าสิ ไหนเล่าสิคะ ไม่เอาไม่โวยวายครับ
ไม่เอา อืม
ดิบี้ไม่เลียนะไม่เลียนะ
เรา เรายึดแถวนี้นะเราเรายึดแถวนี้เรา
<laughs> เรายึดแถวนี้
เราจะไม่ไปยุ่งคนอื่นไม่เอาหรอกไม่เอา
เออ จริงๆตรงนู้นคือคนเยอะมากนะคะแต่ว่าเด็กๆโวยวายโวยวายสุดๆพี่เบฟมาด้วยไหมคะพี่เบฟไม่ได้มานะคะเพราะว่าไม่ได้ป่วยแล้วแล้วก็ยังไม่ ครบกำหนดวัคซีน ถ้าพาพี่เบฟมาอีกคนนึงอาจจะไม่ไหวนะคะ
โหดู
ตอนนี้
นั่งขวางถนน
<laughs> ดูพี่ๆดูเข้าตู
เจ้าบ้าน
ถนนคือนี่ นั่งขวางถนน
โอ้โห นอนเข้าไปเลยไอ้โตไม่เอา
ตูไม่เอา
โต
ข้าวตูอ้วนจังเด็กๆน่ารักสวัสดีค่ะมีสวัสดีค่ะ
สุด สุดจะเอื้อมแล้ว
อยากให้ถึงวันที่ข้าวตูไปเจอพี่ใหญ่ข้าวหลามเร็วๆจัง จะไป เอ่อ พัทยาประมาณกลางเดือนหน้านะคะ น่าจะนัดไปเจอพี่ข้าวหลาม เอ๊ ทุกวันนี้ ยังแยกพี่ๆไม่ออกเลยค่ะ <laughs> นี่นะคะ เดี๋ยวแค่ให้ดู อันนี้คือพี่ดิฟซี่นี่ พี่ดิฟซี่ ดีบี้ นี่ดีบี้นะคะ ดิฟซี่นั่งลงลูก อันนั้นคือพี่ลาล่า นี่พี่ลาล่า พี่ลาล่า พี่ลาล่าสวัสดีค่ะกันสวัสดีค่ะ อันนี้พี่ดิฟซี่ พี่ดิฟซี่ นี่พี่ดิฟซี่นะคะ พี่ดิฟซี่ อันนี้พี่โพมาแล้ว
นะไปเข้าตู้ไป
<laughs> พี่โพมาแล้วเข้าตูถึงตาเข้าตูแล้วนะคะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ว
ไม่เอา
อยากตามน้องไปนะคะ
หยุด
คืออยากตามน้องไปเลยโวยวาย
หยุด ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไหมเห็นได้วิ่งไง เห็นได้วิ่งอยากวิ่งบ้างใช่ไหม ใช่ไหมคะ อยากวิ่งบ้าง
แล้วพอนั่งลง
อันนี้คือพี่โพนะคะ พี่โพ พี่โพนี่ พี่ๆคือวัคซีนเรียบร้อยแล้ว เหลือข้าวตูตัวสุดท้ายนะคะ นี่ สวัสดีค่ะ พี่ๆที่เข้ามาใหม่ วันนี้พาเด็กๆมาฉีดวัคซีนนะคะ น่ารักทุกตัวค่ะ ขอบคุณค่ะ อืม เวลาตอนนี้เรารอเข้าตูอยู่นะคะ พี่ดิฟมองเผินๆคล้ายๆมะขาม เพราะว่าตาสีเหมือนกันด้วยหรือเปล่าคะ เด็กๆรู้งานดีจัง ไม่ค่อยรู้หรอกค่ะ เมื่อกี้คือโวยวายเสียงดังมาก เลยต้อง พาแยกจากตรงโน้นนะคะ มาอยู่ตรงนี้ ตรงที่ไม่มีคน วันนี้น้องฉีดวัคซีนกี่ตัวครับ ทุกคนเลยค่ะ ยกเว้น ยกเว้นพี่เบมนะคะ รอเสื้อเข้าตูนะคะ ได้เลยค่ะ สั่งไปแล้วน่าจะใกล้มาถึงที่บ้านแค่แล้วนะคะ เดี๋ยวถ้าได้แล้วค่ะจะรีบจัดส่งให้เลยนะคะ ข้าวตูมาฉีดวัคซีนป้องกันพิษสุนัขบ้าหรือเปล่าคะ ใช่ค่ะ ข้าวตูเป็นวัคซีนพิษสุนัขบ้าเข็มแรกนะคะ ส่วนพี่ๆเป็นเข็มที่สองแล้ว พี่ๆคือครบแล้ว ครบแล้วใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะพี่ดิฟ ดีบี้ อันนี้คือดิฟซี่นะคะ พี่ดิฟซี่ ดีบี้ บีบี้ พี่โพ พี่ล่า นี่สามตัว พี่พี่แยกออกยัง นี่ สามตัวนี้ นี่ นี่นะคะ เขาจะไม่เหมือนกันเลยใช่ไหม ไม่เหมือนกันเลยค่ะ สามคนเนี้ยไม่เหมือนกันเลย สีตาก็ไม่เหมือนกัน ไม่เอาไม่เอา อุ๊ย นั่งนั่งอย่างงี้น่ารักมากเลยอะเธอ สามตัว ดูดิ นั่งเรียงกันเนี่ย เนี่ยนั่งเรียงกันแบบเนี้ยน่ารักมากเลย โอ้ย ไม่เลียพื้นนะคะ โอ้ย เก่งเก่ง ไม่โวยวายแล้ว ตอนแรกที่มาที่ยังไม่ได้ไลฟ์เพราะว่าโวยวายมากๆนะคะ แค่ไม่สามารถจะถือโทรศัพท์ไปด้วย แล้วก็ไลฟ์ไปด้วย แล้วก็จูงน้องไปด้วยได้นะคะ ตอนนี้คือสงบแล้ว ทำคลิปรีวิวพี่ๆให้ดูด้วยได้ไหมคะ ได้ค่ะ พี่ดิฟตาสีฟ้า พี่โพตาสองสี พี่ล่าตาน้ำสีน้ำตาลใช่ค่ะ นี่นี่เดี๋ยวให้ดูให้ดูทีละตัว อันนี้คือดิฟซี่นะคะ นี่ พี่ดิฟจะตาสีฟ้าสองข้างเลย พี่ดิฟนั่งลงค่ะ อย่างนี้นะคะ นี่พี่ดิฟ พี่ดิฟเขาจะอย่างนี้เนี่ย นี่ ส่วนคนนี้ พี่โพ พี่โพ โปโป โปโปหันหน้ามันหน่อย อันนี้คือพี่โพนะคะ นี่ พี่โพเขาจะตาสองสีเนี่ยหน้าแบวๆแบบนี้เลย เนี่ย
หน้าแบ๊วแต่สน
คนที่ไปลงอ่างปลาก็คือคนนี้ คนนี้เลยดีพี่ นี่พี่ล่า พี่ล่า อันนี้คือพี่ล่านะคะ อะไรอะไรกัน ทำไมลุกอ่ะ อ๋อ ซื้อขนมมาแล้ว ขนมมาแล้ว รู้ว่าได้จะได้กินขนมนะคะ ขนมเพียบเลย
ไม่เอาไม่เอาไม่โดดกัดเพื่อน
ไม่โวยวายกันแบบนี้ลูก จะกินหรือเปล่าขนมอ่ะ ระหว่างรอตูตู นี่พี่บัวมาด้วยนะคะ
กลัว
ระหว่างรอตูตู อ้ายดูพี่ล่าดูเธอ รู้เรื่องปะล่ะ เห็นถุงขนมปุ๊บเงียบเลยอะ
นั่งลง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 
แก๊งไซบีเรียนจอมซนวันนี้น่ารัก ขอบคุณค่ะ
โรบอลนั่งลง นั่งลงนั่งลง
แยกออกแต่เข้าตูค่ะ
อ่ะนั่งลง นั่งลงนั่งลง นั่งลง
พี่ล่า สวัสดีค่ะ คุณแม่เสียงน่ารักมากขอบคุณค่ะ ข้าวตูตอนนี้หนักสิบสองโลแล้วนะคะ ส่วนพี่ล่าสิบสี่โล พี่ล่าหนักที่สุดตอนนี้พี่ล่าสิบสี่โล แต่ข้าวตูสิบสองโลนะคะ นี่ดูไปเรื่อยๆแยกออกแล้วค่ะมี <laughs> นี่นะคะ ถ้าดูตอนนี้สีสีเขา
นั่งลงนั่งลง
สีสายจูงเขาจะไม่เหมือนกันนะคะ
เขาบอกคอยก่อน
ข้าวตูมาแล้วนี่ เจ็บปะเปล่า เจ็บปะเปล่าค่ะ
ซี่ไม่เอาซี่
นะคะ
คอย
นั่งคอย
คอย
นั่งคอย
นั่งคอยซี่
นี่ดูดูพี่พี่ดู ทุกตัวนั่งลงค่ะ นั่งลงคอย นั่งลงคอย นั่งลงคอยเร็วๆลูก เร็วๆถ้าอยากกินหนมอ่ะ นี่นะคะ เอ้ยนี่พี่ๆดูเข้าตูให้มือได้แล้วนะ อุ๋ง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 ก็ได้ อุ๋งอุ๋ง นี่ พี่ล่าเขานั่งรอนานแล้ว
ไม่ได้พี่ล่าได้ไปแล้วชิ้นหนึ่ง
อ๋อ
ซี่มา นั่งลง
ดีบี้นั่งลง ดีบี้นั่งลง เก่ง
ขอมือได้ยัง
เก่ง ขอมือยังไม่ได้พี่ดิฟ
ขอมือได้ยัง
เห็นแก๊งไซมีแล้วอยากเลี้ยงไซ <laughs> พี่ดิฟตาสีฟ้าเหมือนเข้ากล้องเลย ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ คล้ายๆ ตอนนี้เข้าตูกับพี่โฮพี่ล่าให้มือได้แล้วนะคะ เหลือพี่ดิฟยังไม่ได้ นั่งลงคอยเด็กๆ เด็กๆนั่งลงคอย ตูไม่ทำแบบนั้นลูก จำได้ตัวเดียวพี่โฮสีอ่อนกว่าเพื่อน <laughs> ใช่ค่ะ นี่นี่อันนี้คือพี่โพนะคะ นี่พี่ล่า นี่พี่ล่า อันนี้พี่ดิฟ นี่แหละค่ะพี่พี่สีปลอกคอเขาจะไม่เหมือนกันเลย สีสีครีมคือพี่ล่า สีฟ้าคือพี่โพ สีม่วงคือพี่ดิฟ อันนี้ก็ข้าวตู นี่ นี่ค่ะ อันนี้คือแม่คุยกับคุณหมออยู่นะคะ
โตนั่งลงโตนั่งลงโตนั่งลง
เต้าตูอาบาสอนมาดินี่พี่โพก็ให้มือได้แล้วนะคะ อุ๋งอุ๋งก็ได้แล้วด้วย นี่
ตูนั่งลงตูนั่งลงตูนั่งลง ดิฟต่อก่อน
นั่งลงนั่งลง
ตัวขอมือหน่อยขอมือหน่อย
นี่พี่พี่ดูเข้าตูให้มือได้แล้วนะ อันนี้คืออุ๋งอุ๋งนะคะ เราเรียกว่าอุ๋ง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  อุ๋งอุ๋ง
โอ้ยเจ็บม นั่งลงก่อนนั่งลง
ตูโชคดีออกมาได้กินเลย
ที่นั่งลงนั่งลง
<laughs> ดีบี้นั่งลงค่ะ
ตูคอย
ข้าวตูคอย พี่โพคอย ข้าวตูเก่งจังเลยให้มือได้แล้วใช่ค่ะ ได้หมดแล้วนะคะ เหลือแค่พี่ดีฟที่ยังให้อ้าได้แล้วได้แล้วเก่งมาก เก่งมากดีบี้ เก่ง คุณแม่วัยรุ่นมาก ขอบคุณค่ะ แก๊งเด็กแสบมาแล้วนี่ แสบแสบ เอาขนมหมดแล้วเหรอ
เอาแล้วทีก็ได้ นั่งลง
นี่ ไม่เอาไม่เอา ตอนนี้คือพันตัวมีไปหมดแล้วนะลูกเนี่ย เนี่ยพันไปหมดแล้วอ่ะ แล้วจะยืนยังไงเนี่ย ฮะ อันนี้คือพี่ล่านะคะ นี่ ฮะ เออ โอ๊ยอย่าเหยียบเท้าหมี ดีบี้นั่งลงสิ ดีบี้นั่งลงจิ
นั่งลง
เอ้ย ไม่กัดกัน นั่งไงคะอะไรคะ
ขอมือ
เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูพี่ล่า ขอมือ หมอบได้ไหมอ่ะ ไม่อยากให้หมอบ อ๋อ โอเค
โตมา โตมานั่งลง
ดูเข้าตูนั่งลงเหรอ นั่งลงโอ้โพเก่ง ลูกโพเก่ง พี่ดิมนั่งลง โอ้ขอมือ ขอมือ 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 กว่าจะรู้ว่าแพ้แซลมอน น่ารักสุดๆ ขอบคุณนะคะ ให้มือได้ไหม ให้มือได้ไหม แต่ว่าให้กินตามคำนวณตามถุงเลยอะค่ะ ตามถุงอาหารนะคะ
เพราะว่าคือตามถุงอาหารนะเขาจะให้ดู ideal weight ก็คือน้ำน้ำหนักในแบบ อุดมคติต้องเท่าไหร่เราไม่ได้แบบว่าเออผอมแล้วเราก็ให้กินแบบผอมๆเนี่ยคือเรา
นี่นี่นี่
ให้แบบอยู่ในเกณฑ์
นี่นี่นี่ ไม่แต่ตอนแรกเหมือนก็อ้วนอ้วนเท่าเข้าตูแล้วเขาเพิ่งยืดยืดยืดกันช่วงเนี้ยค่ะ ตอนแรกเหมือนเข้าตูทุกตัวเลยอะ
เขาจะต้องกินให้ยืดก่อนพอยืดจนถึงจุดหนึ่งแล้วจะออกได้แต่ว่าวัยเนี้ยคือกินไปก่อนให้เขาโตให้แบบเต็มที่ของเขาก่อน
ย่าใช่ กินกินกิน
ก็จะผอมไป
โอ้ได้เลยคุณหมอขอให้บอกเถอะ
ใช่ ใช่
นี้
เนาะก็เลยคิดว่าเออหรือว่าเล่นเยอะเขาอยู่กับสันหลังตลอดเนาะใช่
เล่นเยอะมากแต่เล่นเยอะมาก
แล้วแล้วแบบนี้ต้องให้ปริมาณต่างกันไหมครับ
ก็จริงๆให้เท่าๆกันได้อะไรเงี้ยค่ะ
แล้วอย่างนี้ผอมไหมเนี่ย
ผอมผอมหมดเลยทุกตัวเลย
ผอมผอมทุกตัวผอมทุกตัวนะคะ
ตอนที่เราดูบางทีคือด้วยขนที่เขาเยอะเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยไม่ได้ผอมนะแต่ว่าจับไป่ปุ๊บเจอไงเป็นสันหลังหมดเลย
นี
อ๋อ
เงี้ย
คุณหมอว่าผอม
วันนี้
ก็คิดว่าเพิ่มปุ๊บมันจะ
คุณหมอบอกว่าผอมไปนะคะเดี๋ยวเราจะต้องไปกลับไปขุน
support กระดูก
ไปขุนเด็กๆเพิ่ม
เล่นค่ะผอมไป
ไปขุนเพิ่มไปขุนเพิ่ม โอ้ยพันไปหมดแล้วเนี่ย พันไปหมดแล้ว
โอ้โหเล่น
เดินยังไง
เล่นนี่ไล่แบบ
เดินยังไงเนี่ย
ยาวค่ะนี่มา
เดินไม่ได้ เดินไปพี่บัวถ่ายให้ดูดิ
เอาเดิน จับดิ
แล้วก็คือตอนนี้ถ้าสมมติเราพาเขาไปวิ่งข้างนอกอะคือยอดฮิตเลยก็คือเรื่อง heat stroke
ไม่ได้ไปไหน
ก็
ไม่ได้ไปไหนไม่ได้ไปไหนอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
แล้วก็
โอ้
อยู่นี่อยู่นี่
อ่าเธอเอากล้องไป
นี่ดูพี่โพนะคะพี่โพอยากจะเดิน
ก็คือถ้าเขา
พี่โพอยากเล่น
เรา
เนี่ยค่ะ
เล่น
นี่
เล่นน้ำก่อนแล้วจะมีถังน้ำให้กิน
นั่งนั่งนั่ง ไม่ได้ไปไหนนั่งนี่แหละ ตูเรียบร้อยนะวันนี้ใช่ค่ะ เรียบร้อยกว่าคนอื่นๆ นี่นะคะไม่เอาไม่เอา ไม่เอาคุณค่ะ นี่นะคะ คุณหมอบอกว่าผอมไปนะคะให้ขุนได้เลยนี่ เราจะขุนกันให้อ้วนเลยนะคะ เด็กๆนั่งลง
ดิบดิบนั่งลงค่ะนั่งลง
นั่งลงลูก
ตูนั่งลงตู
ตูนั่ง
ตู ดิบดิบนั่งลง
นั่ง เขาเห็นหมา นี่นะคะทุกตัวคือเห็นหมา
ตูนั่งลงครับ
อืม เฮ้ อยากจะเดินวิ่งเล่นใหญ่เลยนะคะขอบคุณค่ะ นี่นะคะคุยกัน อะไรแม่ แล้วแม่อย่าไปให้มันจนมันอ้วกนะขอร้อง พอไม่ใช่หมอบอกว่าให้ให้กินได้กินได้ก็ไปให้มันกินจนมันอ้วกออกมา นี่นะคะ วันนี้ก็เรียบร้อยแล้ว ขออนุญาตไปก่อนนะคะ วันนี้มาแป๊บเดียว เดี๋ยวเราจะพากลับบ้านกันแล้ว นี่นะคะ ดึงไม่ไหวแล้ว ขุนได้เลยครับ <laughs> ไปก่อนนะคะพี่ๆ สวัสดีค่ะ